เฮ้ยชิบหายนี่มันรถกูนี่หว่า พังแล้วเนี่ย
มาด้วยอยากเจอเนี่ยสจนัมเบอร์วัน
อยู่ที่ 26.3 ตัว
26.3
รอบเครื่องอยู่ที่
เดี๋ยวเราต้อง
ขาเดียว
ขาเดียว
มาดูใกล้ๆกัน เป็นเครื่องก็เป็นเนี่ยครับตัวนี้จะเป็น เจอกันอีกแล้วกับผมวิทย์รามอินทราเดี๋ยววันนี้ เราจะพาเจ้าลิงวอกคันนี้นี่คันสีน้ำเงิน เราจะไปเอาลิงคันนี้ไปขึ้นไดโน่แล้วเราจะดูสิ ว่าลิงคันนี้ในสเปค 63 ชาร์จเดิมเลยมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองให้สจนัมเบอร์วันลองขึ้นดู
Okay.
ลองให้เขาจูนสดไปเลย ว่าจะได้หมาสักกี่ตัว ม้าที่ทำไว้อะยังไม่เคยขึ้น เดี๋ยวต้องลองมาลองดูกันก่อนว่า ขึ้นครั้งแรก กับเจ้าลิงวอกคันนี้ จะได้ม้าสักกี่ตัวเตรียมตัวไป โอเคครับน้องๆวันนี้เราก็แวบออกจากร้านมาแป๊บหนึ่งเรากำลังจะเอาลิงวอก
No.
มาขึ้นไดโน่ที่ซอยรามอินทราเอ้ยไม่ใช่หาดไทยล่า39เป็นโรงกลึงของ ข้าวฟ่างกล่องซิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า คันที่ขึ้นอยู่เป็นรถใครกันมาเรื่อยๆ เฮ้ย นี่ใครเนี่ยคุ้นๆเนี่ย
ท่อมไหม
คนนี้นี่ใครครับเนี่ย
ผมเดินออกมาจากป่าตรงเนี้ยครับผม
เดินมาจากป่า
แค่ไม่ได้ยินเสียงรถก็เลยเดินมาดู
อ๋อ
ออกมาจากป่าครับ
โหลากให้มาเลยครับเนี่ย โหโดดมานี่เลยเหรอ <laughs> นี่ครับยักษ์สันขวานนะครับผม
ของแท้ครับผม
ของแท้ 100% ครับผม
ใช่โอ้ลายสวยว่ะ
ข้างบนเขากำลังทำอะไรกันเนี่ยเรา
ไปชาร์จเร็วๆเขาเทสจนแบบว่าจะพังแล้วอ่ะรถ
จะพังแล้ว เฮ้ยชิบหายนี่มันรถกูนี่หว่า พังแล้ววะเนี่ย
26.3 26.3แห้งบ่ แต่ว่า AF แลนประมาณ12 13 12 12 13นี่
Okay.
เต็มแล้วแต่ว่าถามว่าสเต็ป60ก็แรงมาก เดี๋ยว เจอได้เบิดแหละมาด้วย มาตัว อยากเจอเนี่ย
ผู้ใดจูนผู้ใดจูน
สจนัมเบอร์วันจูนนากูก็ทำเดี๋ยวเพิ่มแสงกันสจนัมเบอร์วันจูนอยู่เนาะ
แรงม้าดีสุดเท่าไหร่พี่
สูงสุดอยู่ที่ 26.3 ตัว
26.3
รอบเครื่องอยู่ที่
10,000
Okay.
ต่อคันนี้ก็เป็น ลิงผมเองนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ปรับเครื่องปรับอะไรอีกหลายๆอย่าง
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าก็อันนี้เป็นช่องวิทย์ฝากติดตามด้วยนะช่องวิทย์รามอินทราไทยกันเองอย่างนี้
ถ่ายแม่งเนี่ย
ถ่ายกันละเอาเว้ากันเอาสูเบิ้งเว้ากันสูเว้ากัน
เอา อย่างไหนต่อมาเนี่ยเอา นี่นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นไดโน่ของ API Tech บ่เขาปลาหรอบ่
เดี๋ยวจะกลับนะครับ
ครับไหนบ่
เดี๋ยวจะกลับแล้วเนี่ยมูทู่เขากลับไปพุ่นละ
โอ้ เพราะว่าเขาออกมาจากป่าคุณนะ ว่าอย่างไรอยู่
สาวแหนมาพอได้มา ทำส่งไปสั่นล่ะ หาเสื่องมาป่ะ
เรื่องมาก
เสื่องไผ่ก่อน
สองดอก
สองดอก
น้องกันปูเป้นะ
แม่น้องปูไปเลย
เห็นว่าแล้วมันเห็นอยู่คุมอยู่แม่เลย
ว่าจะพูดได้ไปเห็นยัง กอใหญ่คุณแบบ
แรงไหม
จูนจากม้าเดียวอ่ะ
ฮะ
จากแรงม้าเดียวอ่ะ
แรงม้าเดียว
จากขาเดียวขาเดียว
โอเคไหมพี่ โอเคไหม
โอไม่ได้นะได้ยก
เค มันไม่มีชักเว้ยมันซักเดิม อันนี้ก็ได้ให้แลนเนี่ยปันนี่ก็เอาละเนาะ เว้ยใครบอกเลยว่า ไม่อยากจะแอคอะ รถที่บ้านอ่ะ66ชัก5ก็วิ่งอยู่ประมาณ30 ไม้ขนาดอันนี้เขาไม่มีชักไม่มีอะไรเลยมันยังมาขนาดนี้ถ้าเอาดีๆน่าจะ กลัวน้ำสเตอร์น้ำ
Okay.
อยากลองคันล่างอ่ะนั่นน่ะคันนั้นอ่ะอยากเจอคันนั้นอ่ะ
ผมอยู่เฮียนเด้อขึ้นไดโน่60กว่ามา
ฮะ
ไอ้เนี่ยขี่ไปตลาด60กว่ามา
อ้าว
เดี๋ยวอีหลีทองลอยกลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีมากเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เอาละครับเอานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เปิดยางวะ
เอามาเลยเอาเลย เฮ้ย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 สปาของสจนัมเบอร์วันนะครับทุกคน
แค่ออกตัวก็ล้อฟรีแล้วดูถ้าออกตัวดู มาดูคันเร่งที่แขนด้วยนะดูฝั่งนี้ ดูคันเร่งที่แขนว่าเวลาเขาออกตัวเขาออกไงดูข้อมือนะ
โชว์ท่ายืดเส้นเล็ก
ดูข้อ
โอ้ยมันสิได้ออกวะเนาะที่ เจ็ด
รู้จักไหมคำว่าพับคันเร่งอ่ะ
ทำคันเร่งใช่ไหม
ใช่แล้วลิงก็ออกอย่างนี้แหละล่าสุดก็พี่ออกมาไม่ใช่อย่างเงี้ย
ไง
เป็นยังไง
ไง
มิด
มิดลัดเลยตูดเติดไปเบิดเลย
โอ้เราคันดีมกนี่วะ เราคันดีมกนี่วะบ่แม่นแข่งส่งดุนตัวนี่
เอาละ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 
เบื้องสเต็ปแขนตอนออกคันเร่งนะ แม่นี่จะยกล้อ ยางแก้วยังสำคัญอยู่ป่ะ
ใส่เลยครับเอาเลยเต็มที่ ไม่มีปัญหาเอา
มา เบิ่งล้อน้ำล้อหมุนเลยนะ
เฮ้ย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 
คือวะ เอาฟังเสียงคันเร่งดิจูนแล้วอ่ะ
Okay.
เป็นไดสจจูนแห้งทุกขั้นเจ้าระวังหงายท้องด้วยข่อยบอก
อันนี้ลิงวอก ลิงวอก บอกว่าคือลิงสมัยปันไหน ก็ทุกคนนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็เราได้ขึ้นไดโน่ไปเรียบร้อยแล้ว รถผมก็ชักเดิมนะ63ก็แรงม้าก็อยู่ประมาณที่25 26ก็ที่ทำมาเป็นรถล่อง รถทิปขี่สนุกใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ได้บีบเค้นอะไรมากมายถือว่าได้ประมาณนี้แล้วก็โอเคนะให้ดูใกล้ๆกัน เป็นเครื่อง ก็เป็นเนี่ยครับตัวนี้จะเป็นแข้ง M แล้วก็เสื้อฝาก็เป็นเสื้อฝา M อังกี้ไม่ได้ก็ได้ครับตรงรุ่นเหมือนกันแค่ยิงทรายเป็นสีเงิน นี่ครับส่วนท่อก็เป็นท่อเดิมไปใช้ล่ะ
หาใส่ชีวิตวัยรุ่น
ฮะ
ใส่ชีวิตวัยรุ่น
ใส่ชีวิตวัยรุ่น
เอาก็มาติด
โอ้ เอา โอเคครับน้องๆวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ2คันก็มีขึ้นเวฟป้าสจไป1คัน ลูกสเปคเครื่องก็เป็น6ชัก5ม้าอยู่ที่ประมาณ28 29ตัว ของเราก็อยู่ที่ประมาณ26ตัว ถือว่าโอเคละ EP หน้า ฝาก น้องๆพี่ๆหนูๆติดตามมาด้วยนะ และอยากให้ผมไปทำอะไรที่ไหนยังไงก็พิมพ์เข้ามาบอกเข้ามาในคอมเมนต์
Okay.
แล้วเราจะไปกัน ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับวิทย์รามอินทรา บ๊ายบาย